ทานยาแก้ปวดไมเกรนผิดวิธี อาจทำให้ถึงพิการได้เลยนะคะ เริ่มจากการแก้ปวดแบบปลอดภัย ทำอะไรบันเทิงบันเทิงบ้าง
ทำไรอะ หน้าตาระรื่นชะ
ทำงานค่ะ สนุกเลยทำงานอยู่ แหม ไม่ได้ทำงานหรอก ดูออก ถ้าปวดมากหน่อยก็แวะไปงีบ แต่ถ้าปวดหนักมากๆ เดี๋ยวนะ แน่ใจหรอว่าจะกินเออร์โกทามีน กินมั่วๆ มีสิทธิพิการได้เลยนะแก ตัวยาเออร์โกทามีน แก้ปวดไมเกรนก็จริง แต่ทานมั่วๆ ไม่ได้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ 1. ให้เภสัชกรจ่ายยาตามอาการ 2. ต้องมั่นใจว่าอาการที่ปวดหัวนั้นเป็นอาการปวดไมเกรนจริง ๆ แต่จะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้เป็นอาการปวดหัวหรือปวดไมเกรนกันแน่ ก็ถาม pharmacist ถาม Macy สิคะ เมื่อมีอาการปวดป่วย ไอจาม ถาม Macy โดย Fascino